พี่หวัดดีหนูมีตัวอะไร มีดหมอ มีหมอ หมอจะมารักษาหนูเอง เออ ยังไม่คุ้นเลยดิพี่ เนี่ย เฮ้ย โดนได้ไง พี่ พี่มันโดนได้ไง มันโดนได้อย่างไรนี่ ตกใจไอแอมอะ ว่าดี ทักทายกันด้วยระเบิด หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดกว่าอุ้ยอุ้ย เขาเล็งหัวเราแล้วนะฮะ เออเอ้ยติด เออคนแก่ ฆ่าคน ฆ่าคนแก่มันไม่ดีนะพี่ แลกกันแลกกันแลกกันอู้ มันดี ไม่ติดติด ติด ติด
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ติดอะไรวะ